แจ้งเตือน สอง ล้านราย เสียภาษีเงินได้ด่วนนะครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม นี้เท่านั้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบอกเอแล้วครับ แจ้งประชาชนที่มีเงินได้ สอง ล้านราย รีบเสียภาษีเงินได้ด่วนครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เสียภาษีเงินได้ประจำปีภาษี หกสอง ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม นางสมหมายสิริอุดมเศรษฐ์ ฐานะโฆษกกรมสรรพากร เปิดเผยว่า จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กรมสรรพากรจึงได้ขยายระยะเวลาการชำระภาษีเงินได้ ประจำปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสามารถยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือเรียกชื่อย่อว่า ภงด เก้าสิบ ทับเก้าสิบเอ็ด ครับ สามารถยื่นได้จนไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม เลยทีเดียวครับ ซึ่งปัจจุบันข้อมูลผู้ยื่นภาษีเงินได้ประจำปีภาษี หกสอง หรือยื่นภาษีแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกสาม จนถึงปัจจุบันอยู่ที่ เก้าจุดห้าเจ็ด ล้านรายครับ ซึ่งยังเหลืออีกกว่า สอง ล้านรายเลยทีเดียว ให้ดำเนินการยื่นภาษีโดยด่วนครับ ซึ่งปัจจุบันสามารถยื่นภาษีออนไลน์ได้แล้วครับ ทั้งสะดวกรวดเร็วและได้รับเงินคืนภาษีเร็วด้วยครับ กรณีที่หักภาษีณที่จ่ายไว้เกินครับ โดยเว็บไซต์ที่ใช้ยื่นภาษีนั้นก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ หากท่านใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์ ซึ่งแนะนำให้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ จะสะดวกในการยื่นภาษีง่ายกว่า ให้ดำเนินการกดไปที่เว็บไซต์ของ Google นะครับ โดยพิมพ์คำหา พิมพ์คำว่า กูเกิล ดอท คอม นะครับ แล้วก็กดไปก่อน แล้วกดค้นหา พิมพ์คำว่ายื่นภาษีครับ จากนั้นก็กดไปที่กรมสรรพากรยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เมนู ตรงคำว่ายื่นแบบภงด เก้าสิบ ทับเก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเจอหน้าต่างให้เราใส่หมายเลขผู้ใช้ก็คือเป็นบัตรประชาชนนะครับ เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ส่วนรหัสผ่านนั้นก็คือเป็นวันเกิดของเรานะครับ เป็นตัวเลขทั้งหมดครับ เช่นคนคนเกิดวันที่หนึ่งมกราคมปี อ่า สองห้าหกสาม เนี่ยสมมตินะฮะ ก็เป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองห้าหกสาม ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเข้าระบบไปได้ก่อนแล้วไปแก้ไขรหัสข้างในได้ครับผม หรือกดลืมรหัสผ่านก็ได้ครับ ง่ายๆครับผม โดยเทคนิคการได้รับเงินคืนภาษีที่เร็ว คือต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนกับบัญชีธนาคารนะครับ สามารถผูกพร้อมเพย์ได้โดยติดต่อธนาคาร หรือทำผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งก็ได้ครับ ซึ่งจากประสบการณ์ของผมโดยตรงนั้น การได้รับเงินคืนภาษี หากได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนกับบัญชีธนาคารไว้แล้ว จะได้รับเงินคืนภายใน ห้า วันทำการครับ ซึ่งก็เร็วเลยทีเดียวครับผม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวการแจ้งเตือน สอง ล้านรายรีบเสียภาษีเงินได้ด่วนครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ยื่นภาษีออนไลน์นะครับ ก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ผมก็จะนำข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆ มามอบท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีกันทุกคนเลยครับ สวัสดีครับ